แถลงการครับเรื่องราวของยาเสพติดนะฮะ No Drugs No Dealer ปีนี้เข้มข้นมากขึ้นคุณผู้ชมครับข่าวนี้แชร์ต่อไปเลยครับเพราะว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีการปิดวงจรยาเสพติดที่นับเป็นมูลค่ามากกว่าพันล้านบาทเลยทีเดียวนะครับไปเจอเครือข่ายหนึ่งคุณผู้ชมที่ชื่อว่า R1688 หรือว่า 16XGX นะฮะเครือข่ายนี้ครับเขาอยู่ในพื้นที่ย่านบางกระดี่ตั้งใจจะเอายาเสพติดเนี่ยกระจายไปทั่วทุกภาคของประเทศไทยเลยทีเดียว
อืม
คือพฤติการของเขาครับพูดง่ายๆว่าเป็นเจ้าพ่อยาเสพติดของประเทศไทยเลยนะฮะทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับพร้อมด้วยตำรวจสืบสวนนครบาล 8 แถลงรวบขบวนการดังกล่าวได้แล้วครับยาเสพติดอย่างที่บอกนับพันล้านเพราะอะไรรู้ไหมครับยาไอซ์ที่จับกุมมาประมาณ800กิโลกรัมคุณผู้ชม1กิโลกรัมเท่ากับ 1,000 กรัมแล้วก็ตอนนี้ยาเสพติดผมคูณให้เล่นๆนะฮะก็น่าจะเป็นยาไอซ์กรัมละประมาณ 1,200 บาทเอาแบบราคาถูกเลยนะครับเพราะว่าเราเคยจับกันมาก่อนหน้านี้เคยมีคนสารภาพบอกว่ากรัมหนึ่งประมาณ 1,500 ผมตีว่า 1,200 แล้วกันเพราะว่ามาเยอะเลยทีเดียวก็เท่ากับ800กิโลกรัมคุณผู้ชมครับเงินตัวเลขกลมๆคือ960ล้านบาทครับ
อืม
อ่ะอย่างที่บอกนะฮะตอนนี้ปิดวงจรเครือข่ายยาเสพติดดูสิครับยาไอซ์เรียงกันเป็นแบบโอ้โหอย่างกับสินค้าขายอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งเลยทีเดียวคุณผู้ชมครับที่เป็นก้อนๆวางไว้อยู่นี่คือยาไอซ์ล้วนๆนะครับ800กิโลกรัมนำโดยพลตำรวจโทสยามบุญสมท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับพร้อมด้วยพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์บัณฑิตครับผู้บัญชาการตำรวจนครบาล 8 และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะฮะแถลงการการจับกุมเครือข่ายนี้นั่นก็คือ R1688 นะครับที่ลักลอบนำยาเสพติดตั้งใจจะเอาเข้าสู่พื้นที่เมืองหลวงแล้วก็รวมไปถึงภาคกลางของประเทศไทยโดยพลตำรวจโทสยามครับท่านบอกว่าการจับกุมครั้งนี้เนี่ยสืบเนื่องจากกองบังคับการตำรวจนครบาล 8 ได้มีการทำการจับกุมยาไอซ์ล็อต 1 ก่อนเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาหลังจากนั้นครับสืบสวนขยายผลพบว่ามีเครือข่ายยาเสพติดรายใหญ่ในย่านพระราม 2 จำได้ไหมฮะตอนเมื่อต้นปีที่ผ่านมาพอเราแถลงข่าวหรือว่านำเสนอการจับกุมยาเสพติดล็อตเล็กๆไปเนี่ยหลายคนบ่นนะบ่นว่าเอ๊ะจับมาทำไมแค่เม็ด2เม็ดยาไอซ์แค่แบบ 2-3 กรัมนี่แหละคุณผู้ชมครับมันเป็นผลจากการจับกุมรายเล็กๆแล้วก็ขยายผลเข้ามาต่อเนื่องนี่ช่วงเวลากันยายนคุณผู้ชมครับเดือนนี้เดือน 9 แล้วเห็นไหมฮะว่ามันเห็นผลจริงๆว่าในการขยายผลเข้ามาในการจับกุมเนี่ยมันเข้าสู่รายใหญ่ได้จริงๆพฤติการของกลุ่มนี้ครับเขาลักลอบนำเลียงยาเสพติดเนี่ยมาซุกซ่อนในพื้นที่แล้วก็มีการกระจายให้กับลูกค้าในการส่งต่อนัดเอาวางไว้ใต้ต้นไม้ต่างๆนะฮะอย่างที่เราเห็นกันในข่าวโดยเครือข่ายดังกล่าวครับใช้รถยนต์จำนวนหลายคันขับจากบริเวณถนนพระราม 2 ไปยังบริเวณริมถนน 32 จังหวัดชัยนาทลักษณะเชื่อได้ว่าอาจจะไปรับยาเสพติดจำนวนมากนะครับก่อนที่จะกลับเข้ามาในพื้นที่กรุงเทพมหานครเป็นเหมือนขบวนการลำเลียงยาเสพติดจะมีรถดูต้นทางรถ ขบวนการยาเสพติดขนแล้วก็รถปิดท้ายอีกทีหนึ่งเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมครับก็เลยเฝ้าสังเกตการจนพบกลุ่มดังกล่าวที่ขับรถมาจอดอยู่บริเวณทางเข้าบ่อปลาตรงข้ามซอยบางกระดี่ 43 เขตบางขุนเทียนแล้วก็เห็นอีกกลุ่มหนึ่งกำลังยกสิ่งของนั้นคือยาเสพติดครับลงจากรถยนต์ในลักษณะท่าทีมีพิรุธก็แสดงตัวเข้าจับกุมพร้อมกับตรวจค้นเพิงพักดังกล่าวนะฮะซึ่งผลจากการตรวจค้นก็เจอนี่แหละครับ40 กระสอบนะเอาจริงๆผมเชื่อว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเองในตอนนั้นในการจับกุมเนี่ยก็ไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะเยอะขนาดนี้800 กิโลกรัมซุกซ่อนอยู่ในเพิงพักพิงหลังเดียวคุณผู้ชมและผู้ต้องหาเนี่ยที่ทำการขนส่งก็ไม่ได้เยอะด้วยคุณอั้นเขาเป็นขบวนการที่แบบว่าถ้า800
ครับ
กิโลกรัมคุณผู้ชมถ้าเราเห็นตามชายแดนนี่โอ้โหต้องแบกเป้กันแบบเป็น 10-20 คนเขาทำกัน3คนแค่นั้นเอง
อืม
โอ้โหคุณผู้ชมครับสอบถามไปยังนายนพดลหรือว่าเจ เจเนี่ยเป็นผู้ต้องหาหนึ่งในแก๊ง R1688 รับสารภาพว่าเป็นผู้ที่ติดต่อซื้อยาเสพติดแล้วก็บอกว่าสั่งซื้อมาจากเครือข่ายทางภาคเหนือแล้วก็เป็นผู้ควบคุมการสั่งการให้กับนายอังคารหรือว่าในคานอีกทีหนึ่งนะฮะคานแล้วก็รวมไปถึงผู้อื่นเนี่ยเป็นคนขับรถลำเลียงส่งยาเสพติดนะครับโดยกำหนดจุดอย่างที่บอกครับมีจุดลำเลียงมีจุดซุกซ่อนแล้วก็มีจุดกระจายยาเสพติดต่อไปนะครับในตอนนี้เองอย่างที่บอกจับกุมมาได้3คนแล้วเชื่อว่าเดี๋ยวหลังจากนี้นะฮะก็จะมีการขยายผลต่อเนื่องแน่นอนส่วนการให้การครับคำว่า R1688 เนี่ยคุณผู้ชมมันเป็นรหัสด้วยนะเขาบอกว่าเป็นรหัสเครือข่ายยาเสพติดของกลุ่มตัวเองที่แบบมีการตั้งขึ้นมาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามี 1688 แล้วจะมี 1689 167 1690 ด้วยหรือเปล่าผมเชื่อว่ามีเพราะว่ามันไม่ได้มีเครือข่ายเดียวแน่นอนคุณผู้ชมครับแต่อย่างที่บอก
ครับ
1688 ชื่อนี้คล้ายกับเว็บพนันออนไลน์เลยอะ
ครับผมให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเนื่องจากว่าเป็นคดีที่สำคัญนะครับตามที่คุณฟารุกรายงานไปเมื่อสักครู่นี้นะครับจับกุมผู้ต้องหา3รายก็มีนายนพดลนายอังคารแล้วก็นายสำเริงอายุเนี่ย34
อืม
36 แล้วก็38ปี
ครับ อืม
อายุไล่เรียกกันเลยนะครับแล้วก็นอกจากนี้ยังมีอาวุธปืน.3571 กระบอกเครื่องกระสุนอีกจำนวน31นัดมีรถยนต์ที่ใช้ซุกซ่อนแล้วก็รับส่งยาเสพติด3คันเลยทีเดียวรวมถึงยังมีทรัพย์อื่นๆอีกจำนวนหลายรายการนั่นเองครับ
ครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับเขาพบว่ากลุ่มนี้นะครับ R1688 เนี่ย
อืม
ได้มีการขับรถยนต์หลายคันอย่างที่บอกนี่นะครับขับจากบริเวณถนนพระราม2ขับไปที่ในพื้นที่จังหวัดชัยนาทซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยเชื่อว่าอาจจะไปรับยาเสพติดจำนวนมากแล้วก็พากันกลับมายังพื้นที่กรุงเทพมหานคร
อืม
ลักษณะก็คือเป็นขบวนลำเลียงยาเสพติดนั่นเองครับเนี่ยฮะค่อนข้างที่จะน่าสนใจเลยทีเดียวขณะเดียวกันเนี่ยผู้ต้องหา นะครับในส่วนของนายนพดลบอกว่าตนเองเนี่ยติดคุกมาแล้ว14 ปีนะ
โอ้โห
แล้วก็เพิ่งออกมาได้เพียงแค่4 เดือนนะครับจึงหางานเกี่ยวข้องกับการขนยาเสพติดนี่แหละก็เลยทำการติดต่อสั่งซื้อยาเสพติดมาจำหน่ายจากเครือข่ายทางภาคเหนือ
อืม
และเป็นผู้ควบคุมนายอังคารนะครับและก็คนขับคนอื่นๆเนี่ยเป็นคนขับรถลำเลียงขนส่งมายังจุดซุกซ่อนนั่นเองครับเนี่ยฮะเป็นคำให้การของนายนพดลอย่างที่บอกนั่นเองครับ ส่วนนายสำเริงหรือว่าแจ็คนะครับเป็นผู้ช่วยลำเลียงนำยาเสพติดเข้าไปซุกซ่อนที่จุดเพิงพักดังกล่าวนะครับแล้วก็นายนพดลเนี่ยเป็นคนควบคุมสั่งการอาจจะเป็นหัวหน้า
อืม
ของแก๊งนี้นะครับ
ใช่
นายนพดลยังให้การอีกว่านะครับในส่วนของยาเสพติดในเครือข่ายของกลุ่มเนี่ยก็จะส่งต่อไปยังต่างประเทศซึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะมีการขยายผลไปยังผู้ร่วมขบวนการที่เหลือและตรวจยึดอายัดทรัพย์เงินสด 400,000 บาทเงินในบัญชีอีกประมาณ 800,000 บาทเลยทีเดียวไม่แน่ใจว่าแก๊งนี้เนี่ย
ครับ อืม
มันจะเกี่ยวข้องกับบัญชีม้าหรือไม่อย่างไรนะครับก็แน่นอนความผิดก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนนั่นเองครับ
อืม คือ3คนอย่างที่คุณอั้นบอกนะครับก็มีนพดลใช่ไหมฮะก็เป็นผู้ที่สั่งซื้อแล้วก็มีบทบาทในการควบคุมสั่งการทั้งหมดคนที่2คือนายอังคารอังคารเนี่ยเป็นคนขับรถนะครับลำเลียงยาเสพติดอายุไล่เลี่ยกันครับ34 36แล้วก็38คนสุดท้ายคือสำเริงสำเริงเนี่ยคือคนลำเลียงแล้วก็ซ่อนยาเสพติดในที่พักดังกล่าวทีนี้ในที่พักเนี่ยต้องไปดูว่าเป็นของใครและถ้าเกิดมีการเช่ามาหรือว่าเจ้าของบ้านเนี่ยมีความรู้เห็นเป็นใจด้วยหรือไม่ถ้ารู้เห็นเป็นใจหรือแน่นอนครับให้เป็นที่พักลำเลียงยาเสพติดก็แน่นอนโดนข้อหาเพิ่มเติมด้วยนั่นเองครับ
เคสนี้เป็นผลสืบเนื่องมาจากว่าที่เมื่อประมาณเดือนสิงหานะครับ กองบังคับการตำรวจนครบาล 8เนี่ยนะครับได้จับกุม ยาไอซ์มาล็อตหนึ่งนะครับก็ได้สืบสวนขยายผลนะครับ ทราบว่ามีเครือข่าย ลักลอบขนยาไอซ์จากจังหวัดชัยนาทนะครับนำเข้ามา จำหน่ายในพื้นที่นะครับในเขตพื้นที่บกน. 8นะครับก็ได้สืบสวน ติดตามขยายผลเรื่อยมาจน ในวันที่15เนี่ยนะครับ พบมีการเคลื่อนไหวของกลุ่มคนร้ายที่จับได้เนี่ยจำนวน3คนนะครับมีการขับรถจากกรุงเทพนะครับขึ้นไปที่ชัยนาท นะครับทางฝ่ายสืบสวนของบกน. 8เนี่ยก็ได้ เฝ้าติดตามไปจนถึงจังหวัดชัยนาทนะครับ เมื่อคนร้าย ผู้ต้องหาทั้ง3รายเนี่ยกลับออกมานะครับพบว่า รถที่ รถที่ขับไปเนี่ยมีลักษณะในเรื่องของการบรรทุกสิ่งของหนักนะครับ มาก็สันนิษฐานว่าน่าจะไปรับยาเสพติดนะครับ แล้วก็เพื่อจะขนกลับมาที่กรุงเทพนะครับก็ได้เฝ้าติดตาม จากจังหวัดชัยนาทนะครับจนมาเข้าพื้นที่ในบางกะดีนะครับบางขุนเทียนนะครับ เมื่อคนร้ายได้มีการขนของลงเรียบร้อยนะครับแล้วก็พิสูจน์ทราบก็จึงได้ เข้าไปดำเนินการ จับกุมนะครับแล้วก็ เข้าไปตรวจค้นนะครับคนร้ายเนี่ยได้นำยาเสพติดที่ขนมาจากจังหวัดชัยนาทนะครับขนยาเสพติดมาจากจังหวัดชัยนาทเนี่ย นำไปพักอยู่ที่กระต๊อบ ในบ่อเลี้ยงปลานะครับคนร้ายได้ใช้วิธีเช่าเป็น กระต๊อบเล็กๆนะครับที่บ่อเลี้ยงปลาแล้วก็นำยาเสพติดที่ขนมาเนี่ยไปพักคอยที่นี่นะครับซึ่งเป็นผลการปฏิบัติของบกน.8 กองกับสืบนครบาล 8นะครับที่เฝ้าติดตามขยายผล จากเคสเมื่อจับได้เมื่อ ต้นเดือนสิงหานะครับซึ่ง ใน คนร้ายที่ร่วมขบวนการเนี่ยก็ยังมีอีกบางส่วนนะที่ยังหลบหนีได้แล้วก็บางส่วนอยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่ง ทาง กองบังคับการตำรวจนครบาล 8 ก็จะได้สืบสวนขยายผลต่อไปนะครับในรายละเอียดของการจับกุมนะครับจะให้ทางผู้กำกับสืบนครบาล 8 ได้ชี้แจงกับพี่น้องสื่อมวลชนให้รับทราบ นะครับ
คดีนี้นะครับก็เป็นการเป็นเครือข่ายรายใหญ่ที่รับยาเสพติดมาซุกซ่อนครับ จากการสืบสวนขยายผลนะครับ กลุ่มนี้ ที่มาเนี่ยก็เป็นลักษณะของพวกที่เคยติดคุกครับ รู้จักกันในคุก พอออกจากคุกมาโดยเฉพาะผู้ต้องหาที่1เนี่ยครับติดคุกมา 14 ปี ออกจากคุกมา 4 เดือนก็ มาหางานที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดทำเนี่ยนะครับ ปกติก็จะจ่ายงานรายย่อยอยู่ในพื้นที่ล็อตนี้ก็รับจ้างไปขนรายใหญ่มาครับ โดยยาเสพติดนะครับจากการซักถามเนี่ย ก็จะไม่ได้จ่ายไม่ได้จำหน่ายในพื้นที่กรุงเทพมหานครครับ ก็จะมีการแพ็ค แล้วจะเก็บไว้แล้วจะส่งออกไปต่างประเทศทั้งหมดครับ ก็ในกลุ่มนี้มีการขยายผลเกี่ยวเรื่องผู้สั่งการ อีกหลายคนครับ แล้วก็มีการขยายผลเรื่อง เส้นเงินเงินสดที่ยึดได้ใน 400,000 บาท แล้วมีเงินในบัญชีอีกกว่า 800,000 ครับ แล้วยังมีการขยายผลเรื่องทรัพย์สินเรื่องรถยนต์ หรือเส้นเงินเนี่ยอีกจำนวนมากครับ แล้วมีการออกหมายเตรียมที่จะรวบรวมพยานหลักฐานจะออกหมายสมคบเพิ่มเติมครับ
ในส่วนนี้นะครับก็ยังจากการตรวจสอบเครือข่ายเบื้องต้นนะครับ ก็ยังมีเครือข่ายที่เกี่ยวเนื่องกับกลุ่ม คนร้ายนะครับผู้ต้องหาทั้ง3รายเนี่ยนะครับ มีได้ตรวจสอบความเชื่อมโยงแล้วก็ยังมีอีกหลายรายซึ่งได้สั่งการให้ทาง ท่านรองพันลบนะครับท่านรองมานพแล้วก็ท่านผู้การตำรวจนครบาล 8ผู้กำกับสืบ 8เนี่ย ขยายผลนะครับในเรื่องของ